ไข่พะโล้หอมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมาดูวิธีทำพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ ไข่พะโล้มาดูกันนะคะว่าเราจะผสมแบบไหน เราจะผสมเป็นซีอิ๊วขาว นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำหวาน ผงพะโล้ลงไปนิดนึง แล้วก็อาจจะเป็นผงของ ขมิ้นนะคะ ผสมลงไปแล้วก็ละลาย แล้วเราจะหมักไข่ค่ะ อันนี้ละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเทลงในไข่ค่ะ หมักไข่เราจะไปทำส่วนของเนื้อหมูกันนะคะ ทำการปิดฝาค่ะ แล้วก็ ทำการเขย่า เขย่าแบบนี้ค่ะ ง่ายที่สุด แล้วไข่เขาก็ไม่เสียรูปทรงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำสามเกลอนะคะ ผัดสามเกลอค่ะ สามเกลอเราจะเป็น ผัก ผักชีของเราจะเป็นแบบแห้งนะคะ เราก็จะนำ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้สามเกลอหอมค่ะทุกคน แล้วเราจะเติมผงพะโล้ลงไปค่ะ ผงพะโล้ไป อยู่ที่ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ผัด ผัดให้หอมค่ะ แล้วเราจะเติมน้ำค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไป ละลาย เข้าด้วยกัน เติมในส่วนของซีอิ๊วดำหวานลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะทุกคน ส่วนผสมละลายดีเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปผัด คลุกเคล้าให้สีเขาสวยค่ะ สีสวยแล้วค่ะ เราก็จะเติมในส่วนของซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว โอเค แล้วก็ใส่ อบเชยลงไปค่ะ แล้วก็ไข่ ที่เรา ต้ม เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมในส่วนของผงปรุงรสเข้าไปนิดนึงนะคะทุกคน แล้วเราก็ ใส่ขิงลงไปนิดนึงค่ะ ชอบขิงค่ะทุกคน
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่พะโล้ของเรา
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ